สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี ร่วมกับจังหวัดลพบุรีจัดงาน วิ่งชมเมือง ส่งเสริมการออกกำลังกาย กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้านกีฬาในระดับพื้นที่ วันที่ 16 มีนาคม 2568 เวลา 5 นาฬิกา ณ สนามกีฬาพระราเมศวรจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วิ่งชมเมือง โครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการกีฬาชาติ สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่โดยมีนายมหิธรสุรบุญจรัสท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพจังหวัดลพบุรีหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนผู้รักสุขภาพร่วมงานเป็นจำนวนมาก ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าการจัดกิจกรรม วิ่งชมเมืองได้ให้ความสำคัญกับประชาชนโดยส่งเสริมให้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายหากออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างต่อเนื่องแล้วมีประโยชน์ในการลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อ NCDs โดยกิจกรรม วิ่งชมเมือง ในครั้งนี้มีเส้นทางการวิ่งผ่านสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีอาทิพระบรมอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชศาลากลางจังหวัดลพบุรีโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่ 13 ทางเข้าพระที่นั่งเย็นทางเข้าหมู่บ้านดินสอพอง สวนสัตว์ลพบุรีสำหรับการจัดกิจกรรมวิ่งชมเมืองในครั้งนี้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีจัดขึ้นภายใต้โครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการกีฬาชาติสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรมกีฬาในระดับพื้นที่ทั่วประเทศพร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกีฬาและการจ้างงานในพื้นที่ในขณะเดียวกันเป็นการบูรณาการการทำงานด้านกีฬาและนันทนาการในระดับพื้นที่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 550 คนผ่านการรับสมัครเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาโดยการมายืนยันตัวบุคคลในการรับเสื้อเข้าร่วมกิจกรรมและเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมครบระยะทาง 5 กิโลเมตร จะได้รับของที่ระลึกเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เป็นวิถีชีวิตในโอกาสถัดไป ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างสุขภาพที่แข็งแรงและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นับเป็นกลยุทธ์ในยุคปัจจุบันที่ให้ความสำคัญและนำมาใช้ประโยชน์กันอย่างแพร่หลายอีกด้วย สนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีและฝ่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีภาพข่าว
ครับ หนึ่ง สอง สาม